ค่ะ บริเวณที่ชานยืนอยู่นี่นะคะ นี่ก็คือเขาเรียกว่าสวน เป็นล็อบบี้ก็ได้นะคะ จะมีการเล่นเปียโน คือเขาจะเล่นโชว์นี้เกือบจะตลอดเวลาเลย เพื่อว่าให้นักท่องเที่ยวได้มานั่ง drink ได้มานั่ง ชิม กินไวน์กินเบียร์หรือว่าอะไรต่างๆนานาของที่เขาให้กินฟรีได้บนเรือนะคะ ในบนเรือลำนี้นะคะ มีต่างกินฟรีแล้วก็มีต่างเสียเบียร์นะคะ และที่เขาจัด ดอกไม้ไว้สวยงามนี่นะคะ เข้าเผื่อว่าอีกไม่กี่วันนะคะ จะถึงเทศกาลคริสต์มาสค่ะเขาจะมีการรื่นเริง เล่นลูกหนังต่างๆนานาบนเรือลำนี้ค่ะแล้ววายชานจะให้เป็นคลิปวิดีโอมาให้แลกกันอีกที่นึงนะคะ เมื่อถึงเทศกาลปันนั้นนะคะ เพราะว่าวันนี้เพิ่งยังวันที่เท่าไหร่นะแบงค์วันนี้วันที่ 3วันที่4ประมาณวันที่ 5วันที่6ของเดือนธันวาได้ค่ะ ค่ะโอเคค่ะก็ เอาแค่นี้ก่อนนะคะ วันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ